ช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการตัดอ้อยสดแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจัดกิจกรรมรณรงค์ตัดอ้อยสดแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้อย่างยั่งยืนโดยการบริหารจัดการไร่อ้อยสมัยใหม่ครับ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมการรณรงค์การตัดอ้อยสดแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้อย่างยั่งยืนโดยการบริหารจัดการไร่อ้อยสมัยใหม่แบบมิตรผลโมเดิร์นฟาร์มนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่แปลงชาวไร่เขตส่งเสริมอ้อยที่ สิบสาม ตำบลหนองอีบุตร อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร่วมกับบริษัทน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และสมาคมชาวไร่อ้อยกาฬสินธุ์จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการบิ๊กร็อกกาฬสินธุ์โมเดลลดการเผาอ้อยอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ และได้มีการขยายผลจากโครงการรณรงค์ตัดอ้อยสดลดอ้อยไฟไหม้ครอบคลุมในทุกพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์อีกทั้งมีการจัดซื้อเครื่องสางใบอ้อยจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก เครื่องโดยแยกเป็นโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด เครื่องโครงการคณะอนุกรรมการอ้อยระดับท้องถิ่นเขต ยี่สิบเอ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน สี่สิบห้า เครื่อง และสมาคมชาวไร่อ้อยกาฬสินธุ์จำนวน สาม เครื่อง
ด้านนายอดุลคลองเคหังผู้จัดการด้านอ้อยมิตรกาฬสินธุ์ได้กล่าวค่ะว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อรณรงค์และสาธิตเครื่องสางใบอ้อยการตัดอ้อยโดยใช้รถตัดและการอัดใบอ้อยเข้าสู่โรงงานค่ะเป็นการสร้างการตระหนักรู้ถึงผลกระทบจากการเผาอ้อยก่อนตัดตลอดจนการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรค่ะที่มีผลต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมและเพื่อสร้างการมีจิตสำนึกในการตัดอ้อยสดนะคะตอบรับนโยบายภาครัฐในการลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องชาวไร่อ้อยและประชาชนในชุมชนในเขตพื้นที่ค่ะ